สวีดัสสวัสดีนะักเรียนทุกๆคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสรูมครูน้ำในวันนี้ครูน้ำเจนจิราทองแย้มนำความรู้เนื้อหาวิชาภาษาไทยมาเล่าสู่กันฟังในครั้งนี้เราจะรู้เรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเตรียมตัวและเตรียมใจไปพบกับไปพบกับ สำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนั่นเองนะคะในวันนี้นักเรียนจะต้องรู้ความหมายสามารถแยกความหมายของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยได้นอกจากนั้นนักเรียนจะรู้ตัวอยา่างรู้ความหมายของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนั้นอีกด้วยค่ะอันดับแรกเลยนักเรียนมาดูความหมายของสำนวนก่อนเลยนะคะ สำนวนในความหมายโดยกว้างเลยเนี่ยหมายถึงถ้อยคำที่ไม่ได้มีความหมายโดยตรงตามตัวอกักษรอาจมีเนื้อหากระตุ้นให้คิดส่วนใหญ่แล้วใช้การเปรียบเทียบเพื่อให้ทราบความหมายชัดเจนนะคะซึ่งสำนวนในภาษาไทยเนี่ยมีเยอะมากมีเยอะจริงๆเนาะจนแบ่งได้เป็นสองลักษณะนั่นก็คือสำนวนที่มีเสียงสัมผัส และสำนวนที่ไม่มีเสียงสัมผัสซึ่งสำนวนที่มีเสียงสัมผัสนั้นเป็นสำนวนที่มีคำสัมผัสระในสำนวนอย่างน้อยสองคำที่มันสัมผัสกันนั่นเองนะคะส่วนสำนวนที่ไม่มีเสียงสัมผัสเลยก็หมายถึงสำนวนที่มันเป็นความเรียงไม่มีคำที่มันสัมผัสระกันนั่นเองนะคะฉะนนั้นโดยส,สรุปคือสำนวนเป็นถ้อยคำ ที่กล่าวโอๆกันมาช้านานเป็นถ้ียงคำสั้นๆนะคะเรียบเรียงอย่างคมคายคมกริบเลยแต่ความหมายมันจะลึกซึ้งกินใจเข้าไปในหัวใจเลยมีความหมายในเชิงเปรียบเทียบไม่ได้มีความหมายตรงตัวตามตัวอักษรนะคะนี่คือสำนวนย,ยกตัวอย่างสำนวนแรกแกะดำแกะดำเป็นสำนวน ซึ่งความหมายบอกไปแล้วถูกไหมคะว่ามันมีการเปรียบเทียบฉะนั้นมันไม่ใช่แกะตัวสีดำแต่กำลังจะเปรียบเทียบว่าคนที่ทำอะไรบางอย่างเนี่ยแตกต่างจากเพื่อนหรือจากฝูงในกลุ่มนั้นๆถูกไหมคะโดยธรรมชาติตามความเป็นจริงแกะเป็นตัวสีขาวเนาะมีมีเป็นสีขาวโดยส่วนมากนะคะแต่ตัวสีดำเนี่ยก็จะแปลกประหลาดกว่าเพื่อนเลย ก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะคะความเป็นมาของสํานวนว่ามันเป็นคนทําอะไรที่แตกต่างจากกลุ่มจากฝูงอะไรประมาณนี้คือแกะดำสํานวนต่อไปยกเมฆความเป็นจริงใครยกเมฆได้คะไม่มีคะ่ะใช่ไหมคะเมื่อนํามาเป็นสํานวนแล้วก็จะหมายถึงการคาดเดาเอาเองคะ่ะกุเรื่องขึ้นมาอาจจะมีจริงหรือไม่มีจริงเราก็ไม่รู้ได้ เป็นการยกเมฆนั่นแหละเป็นการนึกเอาเองเดาเอาเองนั่นเองนะคะสำนวนต่อไปความบาดนักเรียนสามารถไปความบาดพระได้ไหมไม่ได้ก็เลยเป็นความหมายในเชิงเปรียบเทียบว่าการตัดขาดไม่คบค้าสมาคมกับคนคนนั้นกลุ่มนั้นประเทศนั้นๆน,น,นะคะเขาเรียกว่าความบาดก็คือตัดขาดไปเลยไม่คบค้าสมาคมด้วยแล้ว นะคะคสานวนต่อไปกิ่งทองใบหยกเออกิ่งทองใบหยกเนี่ยเป็นกิ่งสีทองไหมแล้วใบไม้มันเป็นหยกสีเขียว,ยวใสๆไหมอ่าแล้วเรารู้ได้อย่างไรว่าหยกมันเป็นสีเขียวเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายตามตัวอักษรถูกไหมคะที่เป็นกิ่งทองใบหยกแต่ความหมายจะเป็นในยะเปรียบเทียบเลยว่ามีความเหมาะสมกันทองกับหยกมันมีค่า ไหมคะก็เลยเหมาะสมกันจะเปรียบเทียบเป็นคู่บ่าวสาวว่าอุ้ยแฟนเนี่ยคู่แต่งงานเนี่ยเหมาะสมกันอย่างกะกิ่งทองใบหยกนี่แหละค่ะเป็นที่มาที่ไปจากนั้นนักเรียนมาดูสำนวนหมาหยอกไก่หมามันไม่มีหรอกหยอกไก่มนตะคุบเลยถูกไหมเออแต่มันเป็นการเปรียบเทียบเฉยๆว่าเป็นชายที่หยอกล้อหญิงนะคะ ก็คือในเชิงชู้สาวเป็นคู่รักกันเนาะทีเล่นทีจริงทานองทีเล่นทีจริงก็คือหยอกหยกไปเถอะอะไรประมาณนี้จะจีบจริงหรือไม่จริงอันนี้เราไม่รู้แต่เขากําลังหยอกหยอกแย่ๆเล่นๆไปทีเล่นทีจริงสํานวนหมายหยอกไก่นั่นเองค่ะจากนั้นเมื่อรู้แล้วว่าสํานวนคือถ้อยคําที่มันมีความหมายที่มันในเชิงเปรียบเทียบ ไม่ได้มีความหมายตามตัวอักษรนะคะเราก็ต้องแยกให้ออกว่ามันแตกต่างจากสุภาษิตยอย่างไรซึ่งสุภาษิตมีความแตกต่างกันนะคะสุภาษิตมันเป็นค่อยคําที่ดีงามนะคือความหมายของสุภาษิตเนี่ยจะมุ่งเน้นไปในเชิงการสั่งสอนการตักเตือนให้จํานะส่วนใหญ่เลยมันจะมีคําว่าจงอย่าให อยู่ด้วยนะคะสุภาษิตอาจจะมีความหมายในเชิงเปรียบเทียบเช่นเดียวกับสำนวนหรือคำพังเพยก็ได้นะหรือจะเป็นสุภาษิตในในเนื้อหาของพระพุทธศาสนาเป็นต้นนะคะจำไว้ว่าสุภาษิตมุ่งเน้นสอนมุ่งเน้นตักเตือนหรือบอกแนวทางการปฏิบัติน,นั่นเองยกตัวอย่างสุภาษิตแรกอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาด ปั้นหัวปั้นควายให้ลูกทั้นเล่นเห็นไหมคะความหมายเปรียบเทียบแต่มุ่งเน้นในเชิงสั่งสอนเลยตั้งใจจะสอนคุณเลยนะว่าการที่จะไปอาศัยอยู่บ้านใครเนี่ยอย่าอยู่เปล่าเปล่าเปลเี่ยนต้องช่วยกันทํางานให้เป็นประโยชน์ต่อบ้านนั้นก็คือต่อเจ้าของบ้านนั้นนั่นเองไม่ใช่ไปอาศัยเขาอยู่ก็กินนอนเก็บรานไว้ให้เขาล้างเนี่ยไม่ได้ไม่ควรนะคะ ก็เลยมีสุภาษิตสอนเลยว่าการที่เราจะไปอาศัยบ้านคนอื่นหรือไปอาศัยที่ไหนถูกไหมคะไม่ใช่ที่ของเราไม่ใช่ถิ่นของเราเราควรพึงเสมอว่าอย่าอยู่เปล่าลาต้องทำตนให้มีประโยชน์นั่นเองตรงกับสุภาษิตท,ที่ว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น สุภาษิตต่อไปรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาเบกหามคืออะไรคะหมายถึงว่าเป็นการเรียนรู้การศึกษาศึกษาไว้เธอมันไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะคะและมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรจนถึงขั้นไปแบกไปหามขนาดนั้นความรู้อยู่ในสมองอยู่ในความคิดเราไม่จำเป็นต้องไปแบกไปหามที่มันหนักจนถึงขั้นปวดบาปวดไหลขนาดนั้น ไม่ใช่ค่ะความรู้มันไม่ได้หนักความรู้มันไม่ได้มีน้ำหนักความรู้มันไม่ได้เป็นความลำบากแต่มันคือการเรียนรู้ศึกษาเอาไว้มันไม่เสียหายตรงกับสุภาษิตท,ที่ว่ารู้ไว้ใช่ว่าใจบาเบกหามนั่นเองนะคะต่อไปเลยรักดีหามจัวรักชัว่วหามเสาระหว่างจั่วกับเสาจัวบ้านที่เป็นสามเหลี่ยมมะลูกที่เป็นสามเหลี่ยมอยู่หน้าบ้าน จั่วกับเสาถ้าให้นักเรียนเบรกนักเรียนจะเบรกอะไรถูกไหมคะถ้าคนที่มีความรู้รู้จักจัว่วเขาก็จะเบรกจั่วเพราะมันเบา้าใครจะไปเบรกเสาแล่ะเสาหนักก็หนักท่อนก็ใหญ่นี่แหลคะค่ะจึงเป็นที่มาที่ไปว่าถ้าคนรักดีอ่ะคิดดีฝ่ยดีเขาจะมีความสุขสบายถูกไหมคะแต่ถ้ารักชั่วฝ่ยในเรื่องชั่วเลวเนี่ย ชีวิตก็จะลําบากเบรกหามไงนะคะเพราะเสามันหนักเสาหนักก็คือความชั่วเนาะแต่จั่วมันเบาก็คือความดีงามชีวิตก็จะสบายเนาะตรงกับสุภาษิตที่ว่ารักดีหามจัว่วรักชั่วหามเสานักเรียนจะเลือกเบรกเสาหรือจัว่วเลือกเอาค่ะสุภาษิตต่อไปน้ำเชี่ยวอยากขวางเรือ ทำไมถึงอย่าขวางหมายถึงว่าการที่นักเรียนอย่าไปขวางคนที่มีอำนาจหรือคนที่เขากำลังกโกรธหงุดหงิดฉุนเฉียวอย่างรุนแรงทำไมคะเรือเราเล็กๆนะถ้าเราไปขวางมูลน้ำหรือที่มันน้ำแบบก้อนเบรอเร์เลยอะ่ะมันลมก็แรงพัดแรงถึงไหมคะนะ้ำมันเชี่ยวกราดอย่างเงี้ยเรือเล็กๆไปขวางเราพังไหมลูกพังค่ะ เรือก็พังความรู้สึกก็พังเนาะก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเวลาคนโกรธอย่าเพิ่งไปคุยเพราะคนที่โกรธไม่มีเหตุผลนะคะพอให้เขาใจเย็นลงมาหน่อยเราจึงจะใช้เหตุและผลในการคุยกับเขาอย่าเอาเรือไปขวางเพราะน้ำมันซัดแน่นอนค่ะเป็นที่มาที่ไปสุภาษิตว่าอย่าน้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ ต่อไปรักวัวให้ถูกรักลูกให้ตีคือการเลี้ยงลูกควรที่จะอบรมสั่งสอนตักเตือนในสิ่งที่ดีงามเมื่อลูกทำผิดนะคะผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องสั่งสอนเพื่อให้ได้รับรู้ว่าสิ่งนั้นมันไม่ดีอย่างไรแก้ไขอย่างไรเหมือนที่รักวัวเราก็จะผูกกับหลักถูกไหมคะเพื่อที่จะให้วัวมันไม่ไปไหนไม่หนีไปไหนรักลูกเช่นกัน ก็ต้องอบรมสั่งสอนและก็ตักเตือนในสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีควรทําอย่างไรเนาะอันนี้พอเข้าใจถูกไหมคะเมื่อรักลูกอย่าปล่อยให้ลูกเอาแต่ใจเป็นต้นเนาะเป็นการเปรียบเทียบที่ดีงามน,นะคะต่อไปคําพังเพยคําพังเผยเนีทครูน้าจะให้ความหมายก็คืออยู่กลางๆฉันจะไม่เอียง,ยงไปฝั่งสำนวนฉันจะไม่เอียง,ยงไปฝั่งสุภาษิต แต่ฉันจะอยู่กลางๆขอมีความคลับคลายคลาคลาเล็กน้อยก็พอคือคำพังเพยจะเป็นถ้อยคําที่แฝงข้อคิดเตือนใจให้นำไปปฏิบัติตามค่ะมีความหมายกลางๆตีความกลางๆไม่เน้นในเรื่องของการสอนเหมือนสุภาษิตอย่างเดียวที่มาก็มาจากนิทานมาจากวรรณคดีมาจากตำนานต่างๆ ความหมายก็มีว่าเปรียบเทียบเช่นเดียวกับสำนวนบ้างนะคะลักษณะก็จะเป็นกระทบก็คือเสียบสีแสดงความเห็นอยู่ในตัวเนาะส่วนใหญ่ก็จะมีคำคลองจองสามารถตีความเข้ากับการดำเนินชีวิตได้ง่ายยกตัวอย่างคำพังเพยแรกเดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัดจริงไหมคะทำไมอะ่ะโผู้ใหญ่เขามีไม้เนี่ย ขารู้วิธีในการไล่หมาน่ะถูกไหมคะคือการประพฤติตามผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าย่อมจะปลอดภัยเพราะผู้ใหญ่กว่าที่ผู้ใหญ่เนี่ยเขาเคยอายุเท่ากับเราถูกไหมคะฉะนั้นท่านก็จะมีประสบการณ์อาจจะประสบปัญหากับนักเรียนในตอนนี้เมื่อท่านแนะนำเนาะเรา ไปปฏิบัติตามก็จะไม่เกิดปัญหานั้นนะคะก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดนั่นเองนะคะต่อไปรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองรำไม่ดีโทษปีโทษกลองเป็นอย่างไรมีความหมายว่าการทำไม่ดีหรือทำผิดแล้วนักเรียนไม่ยอมรับความผิดแต่กลับไปโทษผู้อื่นว่า เธอทําแบบนั้นฉันเลยเป็นแบบนี้เพราะเธอเป็นแบบนี้ไงฉันเลยไม่ประสบความสําเร็จนี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะเหมือนนางรําที่กําลังรําอยู่รําไม่สวยไม่งานแต่กลับไปโทษปีโทษเครื่องดนตรีซึ่งมันไม่ถูกต้องถูกไหมคะนักเรียนต้องมองที่ตนเองก่อนนะนี่คือคําพังเพยนั่นเองคําพังเพยต่อไปคือเห็นช้างขี่ขี่ตามช้างหมายความว่าอย่างไร การที่นักเรียนทำตามคนที่รวยคนที่ใหญ่โตมาหูลานต่างๆแต่ตนเองเนี่ยไม่มีกำลังทรัพย์ไม่มีความสามารถเทียบเท่าเขาได้แต่เมื่อเห็นช้างขี้ช้างมันตัวใหญ่ถูกไหมคะก็เปรียบเทียบเป็นคนใหญ่โตเป็นคนรวยแต่เราเป็นมนุษย์ธรรมดาเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างขี้ของเราจะไปเท่าช้างไหมลูกมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะเพราะช้างตัวใหญ่ ครูน้ำไม่ได้หยาบคายถูกไหมครูน้ำกําลังอธิบายให้เห็นภาพที่ชัดเจนฉะนั้นเราไม่ควรที่จะไปทําตามคนที่โอ้อวดหรือคนที่ใหญ่โตมโหรงเข้ารวยก็เพราะเขารวยเราก็ทําตามกําลังที่เรามีก็เพียงพอแล้วตรงกับคําพังเพยที่ว่าเห็นช้างขี้อย่ากขี้ตามช้างนั่นเองนะคะต่อไปสีซอให้ควายฟัง เออสีซส้อยควายฟังเป็นยังไงคือการสอนคนที่มีความรู้น้อยแต่ไม่ว่าจะสอนสักกี่ครั้งเขาก็ไม่เข้าใจสักทีเกิดจากความไม่ตั้งใจนะคะทำให้ผู้สอนนั้นเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์เลยก็เหมือนที่ควายควายเขาฟังเพลงได้ไหมลูกควายเขาฟังออได้ไหมไม่ได้ถูกไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจูงควายไปให้กินหญ้าเนี่ยได้ตามสัญชาตญาณของควายถูกไหมแต่ให้ให้ควายมาฟังเพลงมาฟังซซเนี่ยเขารู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องพูดจนปากฉีกไปถึงรูหูเขาก็ไม่รู้เรื่องถูกไหมคะตรงกับคําพังเพยที่ว่าสีซอให้ควายฟังนั่นเอง,เองจากนั้นจากนั้นมาดูว่าหัวล้านได้หวีหมายถึงอะไรห,หัวล้านได้หวีอย่างชัดเจนเลยค่ะนักเรียน ถูกไหมคนที่หรือผู้ที่ได้สิ่งซึ่งมันไม่เป็นประโยชน์แก่ตนเองอย่างไรหัวล้านเขามีผมไหมคะนักเรียนหัวล้านไม่มีผมแต่เขากลับได้วีแล้วหวีนะจุดประสงค์ของหวีที่ทํามาคืออะไรลูกเอามาหวีผมแต่หัวล้านเขาไม่มีผมเขาเอาหวีมาทําไมถูกไหมคะจะมาหวีอ,อะไรไม่ได้เนี่ยตามรูปเลยถูกไหมตามรูปเลยว่า เขาไม่สามารถใช้หวีมาหวีผมได้เพราะเขาเป็นคนหัวล้านตรงกับคําพังเพยเลยว่าได้สิ่งของมาแต่มันไม่เกิดประโยชน์กับตนเองนะคะก็นําสิ่งนั้นไปให้กับคนอื่นซะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับคนคนนั้นนี่คือหัวล้านได้หวีนั่นเองนะคะเรามาดูแบบฝึกหัดท้ายข้าวให้นักเรียนลองฝึกปฏิบัติดูสิว่านักเรียนจะสามารถ นำสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยมาตอบตามข้อความที่ครูกำหนดไว้ไหม mm. ข้อความแรกนะคะครูน้ำให้เติมสำนวนสุภาษิตหรือคำพังเพยถูกไหมคะ mm. ที่มันมีความหมายสัมพันธ์กันกับข้อความที่ครูกำหนดว่าหมอดูส่วนใหญ่มกักจุดๆเดาเอาทั้งนั้นเราไม่ควรกังวลตามคำทำนายจนเกินไปชีวิตมันจะเป็นอย่างไรอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา ตรงกับสำนวนสุภาษิตหรือคำพังเพยใดให้นักเรียนเติมลงไปนะคะข้อความที่2อย่าเห็นว่าการเรียนกฎหมายมันเป็นเรื่องไกลตัวเลยรู้ไว้ก็ไม่เสียหายอย่างที่เขาว่าจุดจุดจุดสักวันหนึ่งในอนาคตอาจจะต้องใช้ก็ได้นักเรียนคิดว่ามันตรงกับสำนวนสุภาษิตหรือคำพังเพยใดคะ รู้ไว้มันไม่เสียหายอ่ะควรเติมอะไรลงไปในช่องว่างนี้ให้มันสอดคล้องกับข้อความนั่นเองนะคะจบไปแล้วแบบฝึกเนาะเป็นแบบฝึกเพื่อที่จะให้นักเรียนวัดว่าการที่เราเรียนํำนวนคำพังเพยสุภาษิตไปแล้วนักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจแล้วนำมาใช้ได้อย่างไรนะคะหลังจากนั้นให้นักเรียนไปทำใบงาน ให้นักเรียนยกตัวอย่างสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยพร้อมบอกความหมายให้ชัดเจนดังต่อไปนี้สุภาษิตเอามา5สุภาษิต5ความหมายเรียงกันเลยนะคะ1 2 3 4 5เป็นสุภาษิตนะฉะนั้นนักเรียนต้องแยกแล้วต้องวิเคราะห์จำแนกได้ถูกไหมคะสำนวนอีก5าสำนวนคำพังเพยอีกคาคำพังเพยรวมทั้งหมด 15อย่างด้วยกันแยกเป็นชนิดสํานวน5สุภาษิต5คําพังเพย5พร้อมบอกความหมายให้ชัดเจนนะคะอันนี้ครูน้ำต้องการวัดจุดประสงค์ก็คือให้นักเรียนจําแนกสํานวนสุภาษิตคําพังเพยออกจากกันนั่นเองนะคะจบไปแล้วนะคะในเรื่องของสํานวนสุภาษิตและคําพังเพย ในครั้งนี้เราได้ความรู้ความเข้าใจไปเยอะมากและเรียนสามารถนำความรู้ที่ครูน้ำได้สอนไปไปใช้ในชีวิตประจาวันได้นะคะนำไปใช้ในคลาสรูมของครูน้ำได้เลยครูน้ำเจนจิราทองแย้มให้ความรู้ไว้เพียงเท่านี้ครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ